สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย งวดของวันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง ปี หกแปด นะครับผม สูตรแยกนอยเมื่อวานนี้ก็เข้าเป็น เมื่อวานนี้เหมือนจะเข้าสองหลุดสองนะ สองฮานอยนะ อ่าเข้าเป็นกาซาดนะครับนะหนึ่งห้าสามสี่สี่ ผมไม่ห้ากับสามแล้วออกมาห้าสามเนี่ยผมก็ถือว่าเข้านะ ให้เด่นห้าเด่นสามออกมาห้าสามนะ ถือว่ามานะทุกคนนะ หวยฮานอยพิเศษนะครับสี่หนึ่งสองแล้วก็สี่ศูนย์ผมให้ศูนย์กับห้านะครับฟันศูนย์ จอเข้าเป็นตัวกันศูนย์สี่สี่ศูนย์ เป็นตัวกันเข้าอยู่แต่ว่าเป็นตัวกัน สำหรับ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็สี่เก้าผมผมให้ศูนย์กับห้าฟันศูนย์นะ ไม่มีศูนย์เจ็ดเลยเสียดาย ศูนย์เก้าศูนย์สี่ออกมาสี่เก้า ศูนย์ ศูนย์เจ็ดไม่มี ปกติก็ไม่เข้านะทุกทุกคนนะออกมา ออกมาเก้าเก้ากับเจ็ดเก้า สู้กันต่อแล้วกันเนาะ สู้กันต่อก็จะมาเริ่มจาก ฮานอยกาซาดกัน หวยฮานอยกาซาดเป็นนอยแรก หวยฮานอยกาซาดนะครับเหรียญวันนี้ก็จะเป็นศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้านะครับศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หก เก้านะครับเก้าสองเก้าห้าแล้วก็เก้าหก ตัวกันศูนย์สี่ เก้าสี่ ศูนย์สามแล้วก็ศูนย์เจ็ด ยี่สิบหก เอาศูนย์แล้วกันหน่อยเนี่ย ตัวฟันนะครับเป็นเลขศูนย์ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์หกแล้วก็เก้าสองนะครับ หวยฮานอยแรกนะครับกาซาดก็จบลงไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับผม พิเศษนะครับเด่นวันนี้ก็จะเป็นหกนะหกกับสาม หกกับสามนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกสี่ หกหนึ่ง ส่วนสามนะครับสามศูนย์ สามสี่แล้วก็สามหนึ่งตัวกันนะครับหกแปด สามแปด หกสองนะครับผมแล้วก็หก ห้าละกัน เน้นที่หกละกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลขหกตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกสี่ หกหนึ่งแล้วก็สามศูนย์นะครับนะ หวยฮานอยนะครับพิเศษก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกติวันนี้ผมก็ยังจะให้เด่นเหมือนกัน ฮานอยนะครับปกติก็เหมือนกันเลยหกกับสาม หกกับสามนะครับก็จะมี ก็จะมีหกศูนย์ หกเจ็ด หกศูนย์ หกเจ็ด หกเก้า ส่วนสามนะครับสามศูนย์ สามเจ็ดแล้วก็สามเก้านะครับนะ ตัวกันหกสอง สามสอง หกหนึ่งแล้วก็หกสี่ ตัวฟันนะครับเป็นเลขหก ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี หกศูนย์ หกเจ็ด หกเก้าแล้วก็สามศูนย์นะครับนะ ฮานอยปกติก็ขอให้มาละกัน ขอให้เข้าละกัน หวยฮานอยหวยฮานอยก็เลขหก หวยลาวก็เลขหก วันนี้จะมีหกมาไหม วันนี้จะเป็นหกไหม สำหรับหวยฮานอยนะครับปกติก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยสุดท้าย วี ไอ พี สุดท้ายท้ายสุด เหมือนกันเลยสามกับหกแต่ว่าน้อยนี้ผมจะเน้นเป็นเลขสามมากกว่านะ สามนะครับสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ เอ่อวันนี้ผมให้สามกับหกนะพี่ๆอย่าลืมเอาสามกับหกมาประกบคู่กันด้วยแล้วกันนะ ประกบคู่ประกบคู่กันด้วยนะเน้นก็จะเน้นก็ก็เน้นเป็นปกตินะ กับพิเศษแล้วกันนะ สองฮานอยนะเอาสามกับหกมาประกบคู่กันด้วยนะ ตัวกันนะครับสามศูนย์ หกศูนย์ สามห้ากับสามเจ็ด ไม่แน่นะให้สามกับหกอาจจะออกมาสามหกก็เป็นได้ ตัวฟันนะครับเป็นเลขสามตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นสาม สอง สาม หนึ่ง สาม สี่แล้วก็หก สอง หวยฮานอยสูตรแยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลขสามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขสาม เลขหกแล้วก็เลขสองนะครับผมพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วเอาตัวเด่นมาจับคู่กับสาม หก สองได้เลยนะ หรือว่ามาจับคู่กันเองนะครับผมนะ จับคู่กันเองนี่เลยสามหาง สาม หก สาม สองแล้วก็หก สองนะครับนะ ตัวเลขก็ไม่เยอะนะ สามหางเองสาม หก สาม สอง หก สอง ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ